ในเมืองราชคฤห์ มีภูเขาใหญ่ลูกหนึ่งชื่อเวปุละ อยู่ทางทิศใต้ของภูเขาคิชกูฏ สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อบุคคลหนึ่งท่องเที่ยวไปมาอยู่ตลอดกัปหนึ่ง ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตาย พึงมีโครงกระดูกร่างกระดูกกองกระดูกอยู่มากมาย ถ้ากองกระดูกนั้น พึงเป็นของที่จะขนมารวมกันได้และกระดูกที่ได้สั่งสมไว้แล้วก็ไม่พึงผุสลายไป กองกระดูกนั้นจะมีขนาดเท่าภูเขาที่ชื่อเวปุละทีเดียว สังขารทั้งหลายอันถูกอวิชชาครอบงำแล้วเป็นที่ต้นเหตุแห่งความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนหรือของตนนั้นมีอยู่ห้าอย่างคือ หนึ่ง รูปคือกายนี้ แต่เดิมก็มิได้มี เมื่อมีวิญญาณเป็นปัจจัยรูปจึงมี รูปนี้ดำรงอยู่ได้เพราะมีปัจจัยหล่อเลี้ยงคือข้าวปลาอาหารและของขบเคี้ยวต่างๆแม้จะมีปัจจัยหล่อเลี้ยงดีอย่างไร เมื่อวาระสุดท้ายมาถึงกายนี้ก็จะแตกดับสลายไป สอง เวทนาคือความรู้สึก แต่เดิมก็มิได้มี แต่เพราะมีสลายตนะ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจและสัมผัสเป็นปัจจัย เวทนาจึงเกิดมีขึ้นมา เมื่อสลายตนะและผัสสะไม่มี เวทนาทั้งหลายก็ดับไปไม่มีเหมือนเดิม สาม สัญญาคือความจำได้หมายรู้แต่เดิมก็ไม่ได้มี แต่เพราะมีสลายตนะและผัสสะเป็นปัจจัย สัญญาจึงเกิดมีขึ้นมา เมื่อสลายตนะและผัสสะไม่มี สัญญาทั้งหลายก็ดับไปไม่มีเหมือนเดิม สี่ สังขารคือความคิดปรุงแต่งแต่เดิมก็มิได้มีแต่เพราะมีสลายตนะและผัสสะเป็นปัจจัย สังขารจึงเกิดขึ้นมา เมื่อสลายตนะและผัสสะไม่มี สังขารทั้งหลายก็ดับไปไม่มีเหมือนเดิม ห้า วิญญาณคือความรับรู้ทางอายตนะแต่เดิมก็มิได้มีแต่เพราะมีสลายตนะและผัสสะเป็นปัจจัย วิญญาณจึงเกิดมีขึ้นมาเมื่อสลายตนะและผัสสะไม่มี วิญญาณทั้งหลายก็ดับไปไม่มีเหมือนเดิม ในฤดูน้ำหลากแม่น้ำสายใหญ่พึงนำกลุ่มฟองน้ำใหญ่มา บุรุษผู้มีจักษุเมื่อเห็นเพ่งพิจารณากลุ่มฟองน้ำใหญ่นั้นโดยแยบคาย เมื่อบุรุษนั้นเพ่งพิจารณาอยู่โดยแยบคาย กลุ่มฟองน้ำนั้นพึงปรากฏเป็นของว่างเปล่าหาสาระมิได้ แล้วสาระในกลุ่มฟองน้ำจะพึงมีได้อย่างไร แม้ฉันใดรูปอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันอยู่ในที่ไกลหรือในที่ใกล้ ภายในหรือภายนอก เมื่อเพ่งพิจารณารูปนั้นโดยแยบคาย รูปนั้นย่อมปรากฏเป็นของว่างเปล่าหาสาระมิได้ แล้วสาระในรูปจะพึงมีได้อย่างไร เมื่อฝนเมล็ดใหญ่ ตกในคราวฝนตกหนัก ฟองน้ำในน้ำย่อมบังเกิดขึ้นและดับไป บุรุษผู้มีจักษุเมื่อเห็น เพ่ง พิจารณาฟองน้ำนั้นโดยแยบคาย เมื่อบุรุษนั้นเพ่งพิจารณาอยู่โดยแยบคาย ฟองน้ำนั้นพึงปรากฏเป็นของว่างเปล่าหาสาระมิได้ แล้วสาระในฟองน้ำนั้นจะพึงมีได้อย่างไร แม้ฉันใดเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน อยู่ในที่ไกลหรือในที่ใกล้ ภายในหรือภายนอก เมื่อเพ่งพิจารณาอยู่โดยแยบคาย เวทนานั้นย่อมปรากฏเป็นของว่างเปล่าหาสาระมิได้ แล้วสาระในเวทนาจะพึงมีได้อย่างไร เมื่อเดือนสุดท้ายแห่งฤดูร้อนยังอยู่ พยับแดดย่อมเต้นระยิบระยับในเวลาเที่ยง บุรุษผู้มีจักษุเมื่อเห็น เพ่งพิจารณาพยับแดดนั้นโดยแยบคาย พึงปรากฏเป็นของว่างเปล่าหาสาระมิได้ แล้วสาระในพยับแดดจะพึงมีได้อย่างไร แม้ฉันใดสัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน อยู่ในที่ไกลหรือที่ใกล้ภายในหรือภายนอก เมื่อเพ่งพิจารณาอยู่โดยแยบคายสัญญานั้นย่อมปรากฏเป็นของว่างเปล่าหาสาระมิได้ แล้วสาระในสัญญาจะพึงมีได้อย่างไร บุรุษผู้มีความต้องการด้วยไม้แก่นเสาะหาไม้แก่น เที่ยวแสวงหาไม้แก่นอยู่ ถือเอามีดเอาคมเข้าไปสู่ป่า บุรุษนั้นพึงเห็นต้นกล้วยใหญ่ยังไม่เกิดแก่น เขาตัดโคนต้นกล้วยนั้นแล้วจึงตัดปลาย แล้วจึงปอกกาบใบออก บุรุษนั้นปอกกาบใบออกจนหมด ไม่พบแม้กระพี้ในต้นกล้วยใหญ่นั้น แล้วจะพบแก่นกล้วยแต่ที่ไหน บุรุษผู้มีจักษุเมื่อเห็นเพ่งพิจารณาอยู่โดยแยบคาย ซึ่งต้นกล้วยใหญ่นั้นเมื่อบุรุษนั้นเห็นเพ่งพิจารณาอยู่โดยแยบคาย ต้นกล้วยใหญ่นั้นพึงปรากฏเป็นของว่างเปล่าหาแก่นมิได้ แล้วแก่นในต้นกล้วยนั้นจะพึงมีได้อย่างไร แม้ฉันใดสังขารเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันอยู่ในที่ไกลหรือในที่ใกล้ภายในหรือภายนอก เมื่อเพ่งพิจารณาสังขารนั้นโดยแยบคาย สังขารนั้นย่อมปรากฏเป็นของว่างเปล่าหาสาระมิได้ แล้วสาระในสังขารจะพึงมีได้อย่างไร ห้า นักเล่นกลหรือลูกมือนักเล่นกลทำการแสดงที่หนทางใหญ่สี่แพร่ง บุรุษนั้นเห็นแล้วเพ่งพิจารณากลนั้นโดยแยบคาย บุรุษผู้มีจักษุเมื่อเห็น เพ่งพิจารณาอยู่โดยแยบคาย กลนั้นพึงปรากฏเป็นของว่างเปล่า หาสาระมิได้ แล้วสาระในกลจะพึงมีได้อย่างไร แม้ฉันใดวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน อยู่ในที่ไกลหรือที่ใกล้ ภายในหรือภายนอก เมื่อเพ่งพิจารณาวิญญาณนั้นโดยแยบคาย วิญญาณนั้นย่อมปรากฏเป็นของว่างเปล่า หาสาระมิได้ แล้วสาระในวิญญาณจะพึงมีได้อย่างไร ท่านเอ๋ย ผู้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายทั้งในรูป ทั้งในเวทนา ทั้งในสัญญา ทั้งในสังขาร ทั้งในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้ว ย่อมมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าหลุดพ้นแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงอนุปุพพิกถาจบลง ยสกุลบุตรได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบัน โอกาสนั้นบิดาของยสะซึ่งเดินตามหาลูกชายมาทางนั้นพอดี เห็นพระพุทธเจ้าประทับอยู่จึงเข้าไปกราบ หลังจากปราศัยพอควรแล้ว พระพุทธเจ้าได้แสดงอนุปุพพิกถา อันมีใจความโดยย่อแก่บิดาของยสะดังนี้ ทาน การมีน้ำใจแบ่งปันทรัพย์และวัตถุอันตนมี แด่สมณพราหมณ์และญาติมิตรเพื่อนพ้อง ข้าทาสบริวาร ศีล การประพฤติชอบ ไม่เบียดเบียนชีวิตน้อยใหญ่ให้ได้รับความลำบาก เพราะทุกชีวิตล้วนรักสุขและเกลียดทุกข์เหมือนกันหมด สักคะ คือการไปบังเกิดบนสวงสวรรค์ในอนาคต หรือความสุขภายในปัจจุบัน อันเกิดจากการมีน้ำใจแบ่งปัน และการประพฤติชอบ อาทินวะ ความทุกข์ที่จะได้รับ เพราะการเอาใจไปเกาะเกี่ยวผูกพันกับกามทั้งหลาย เนกขัมมะ ความสุข ความอิสระ ที่จะเกิดขึ้น เพราะการเห็นโทษของกาม จึงไม่ประสงค์จะเอาชีวิตไปพัวพันผูกไว้กับกามอีก จะเข้าถึงฌานเป็นลำดับ อริยสัจ คือความจริงอันประเสริฐสี่อย่างได้แก่ ทุกข์ คือความทรมานที่ต้องประสบ ตราบเท่าที่ยังคงเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ เป็นรางวัลที่ผู้ยินดีในการเกิดจะต้องได้รับถ้วนหน้ากันทุกคน สมุทัย คือเหตุแห่งทุกข์ อันได้แก่ความไม่รู้ ความยึดมั่นในอัตตาตัวตน และความกระหายในความสุข นิโรธ สภาพที่ทุกข์ดับ เพราะละเหตุแห่งทุกข์คืออวิชชา ตัณหา อุปาทานได้แล้ว มรรค คือข้อปฏิบัติในการดับเหตุแห่งทุกข์ ได้แก่ความประพฤติชอบ การมีใจสงบผ่องใส และการมีปัญญาเห็นความจริงอันประเสริฐ เมื่อพระพุทธองค์แสดงธรรมจบ บิดาของยสะก็ได้บรรลุโสดาบัน ปฏิญาณตนเป็นอุบาสก ผู้นับถือพระรัตนตรัยเป็นคนแรก ส่วนยสะกุลบุตร เนื่องด้วยจิตกำลังอิ่มเอิบผ่องใส เหมือนผ้าขาวสะอาดที่พร้อมสำหรับการย้อมสี เพราะเพิ่งได้บรรลุโสดาบันใหม่ๆ เมื่อส่งกระแสจิตพิจารณาธรรม ตามที่พระพุทธองค์แสดงแก่บิดา จิตก็สิ้นอาสวะ หลุดพ้นเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปาทาน หลังจากนั้นยสกุลบุตรได้กราบทูลขออุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เธอจงมาเป็นภิกษุเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว จงมาประพฤติพรหมจรรย์เถิด พระวาจานั้นได้เป็นการอุปสมบทของท่านยสะแล้ว ครั้งนั้นแล มีพระอรหันต์บังเกิดขึ้นในโลกเจ็ดองค์ด้วยประการฉะนี้